เป็นนิสิตของปริญญาโทรุ่นที่แปดการสอนสังคมศึกษานะครับที่ได้มาเรียนนี่ก็เพราะว่า หลงคารมท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอรชอนะครับ <laughs> เป็นไอดอลนะครับเพิ่นเว้าหยังออกไปก็เป็นกาเป็นกรเว้าม่วนนะครับแล้วก็ ชื่นชมนะครับมีผู้ใดฟังภาคภาษาอีสานบ่ออกมีบ่ครับ ฟังออกเบิดเนาะครับเนาะ การทำขวัญนะครับก็ถือว่าเป็นประเพณีนะครับทางภาคอีสานและก็ภาคกลาง แล้วก็หลายๆภาคนะครับเพิ่นบอกไว้ว่าคำว่าขวัญขวัญนี้มีความหมายเหลือขนาดธรรมชาติแต่งสร้างและมีไว้ทุกๆคน ทุกชีวิตเริ่มต้นมีกระหม่อมจอมหัวผมรวมตัวเวียนวนขอดก้นหอยเป็นวงอ้อมอยู่ถึงจอมหัวเจ้าขวัญเฮาค่อยจีจนบ่มีโตบ่มีตนแต่ว่าคนทุกสันหันหน้าเขาเพิงขวัญทุกชีวิตมอบล้วนขวัญหากเป็นนามธรรมขวัญสีดำแดงเขียวหากบ่มีผู้ใดหูยามดีใจส้มสู่สุขสำบายเบิดทุกสิ่งขวัญหนีเนื้อหนีคิงหากต่างคนต่างเอิ่นเสียงเว้ากะต่างกันนะครับเมื่อนี้ก็ต้องขอโอกาสนะครับคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์คุณครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับดีบ่ดีก็อดซาฟังจักน้อยหนึ่งดีกว่านี้ก็ฟังดอกเนาะครับท่านท่านผอ.นิเวศเนาะครับเนาะ <laughs> เอากา